มาทุกคน ย่าจะทำ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะไร <laughs> ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ทุกคน ไก่ที่ย่าขายใช่ไหม ก็ขาย ราคาถูกเนาะ ย่าก็เลยตัด ตีนเอาไว้ ทำกับข้าวกิน ลดค่าใช้จ่าย รายได้น้อย แต่ก็ มีกิน โอ้ ไม่ไหวเว้ย นี้ดีกว่า ย่าลวกไปรอบนึงแล้วนะทุกคน ไม่มีอย่างอื่นนะ มีแต่ ขาไก่ทั้งนั้นเลย ไม่มีเนื้อ ไม่มี อะไรวะ ไม่มีเนื้อ ไม่มีเครื่องใน ไม่มีเลือด ทำแต่ไอ้นี่เลย โอ้ตัวเองก็ว่าทำเรียบร้อยมันไม่เรียบอ่ะเนี่ย บางขายังมี นี่อยู่เดี๋ยวจะจัดการก่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เคี่ยวจนกว่าไก่จะเปื่อยดี ย่าก็วันนี้ไป ตัวอำเภอมาก็ได้เส้นหมี่เหลืองมาถุงหนึ่ง25 บาท นี่ หมี่เหลืองถุงหนึ่ง ครึ่งโลถึงป่ะไม่รู้25 บาท นี่ คะน้า ถามหาถั่วงอกก็ไม่มี ก็เลยต้องใช้คะน้าคะน้าหมวยก็ไม่กิน กินผักก็ยาก เดี๋ยวก็จะเจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมแล้วก็มาใส่ในนี้เลยทุกคน เห็นดำๆขึ้นจะมองเห็นไหมนะ ไม่ใช่อะไรนะ เนี่ย เป็น เครื่องไม้หอมทั้งหมดเลย จะทำแบบเดียวกันกับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อทุกคน แต่มันเป็นตีนไก่ เปื่อยดีแล้วนะทุกคน ย่าเคี่ยวอยู่นานนะ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวนะคะ ใส่ไปเลย เนื่องจากเราทำกินเองนะทุกคน ไม่ได้เป็นร้านเนาะ ก็ มีที่เดียวนะทุกคน ท้าวนารีจริงๆ ไม่มีอย่างอื่นเลยค่ะ ไม่มี เลือดไก่ ไม่มีเนื้อไก่ ไม่มีเครื่องในใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ มียังไงกินอย่างนั้นทุกคน อันที่จริงเปื่อยดีแล้วนะเนี่ย แต่ย่าอยากให้มันอีกสักน้อยนึง เดี๋ยว รออีกสักนิดนึง ถ้ารอแล้วก็จะตั้งน้ำลวกเส้น ลวกผัก ของหมวยก็บังเอิญย่าไปเจอว่ามันมีอะไรนะผักกาดขาวเหลือหน่อยนึง แล้วก็นี่ผักชีกับต้นโอ ต้นหอม ไม่เอา ขี้เกียจไปตัดมัน แค่นี้ก็ ใช้ไม่หมดแล้ว เนียบมากเลยทุกคน ดูเห็นไหม ทุกคน มั่นใจได้เลยนะว่ามันเปื่อย เปื่อยจริงๆ แต่ย่ายังขออีกนิดนึง อยากให้มันอีกสักนิดนึง ย่าว่าเปื่อยดีแล้วนะทุกคน ย่าก็จะยกลงนะ แล้วก็ตั้งน้ำต้ม ลวกเส้น ลวกผักนะคะ นี่เป็นคะน้านะคะ หมวยเขายังไม่กิน ย่าก็เลยไม่ได้ทำให้ ทำของตัวเองก่อนแล้วกัน ใส่พรุ่งนี้ก็ยัง กินอีกทั้งวันแล้วมั้ง เพราะเยอะ มา กินก๋วยเตี๋ยว เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเปล่า
ผักกาด จะหลุดไส้
ทำเองค่ะ
ก้อนเดียวพอนะทุกคน
อันนี้เป็นหมี่เหลือง ล้างน้ำเสร็จแล้ว ค่อยลวกนะคะ ทำงั้นมันเป็นแป้งหมดทุกคน มันจะเหนียวติดกัน เอาละใช้ได้ อย่าปิดแก๊สแล้วนะทุกคน ตอนนี้จะกินแล้ว ไม่กินก็ต้องกินเพราะเรามีใช่ไหม มียังไงกินอย่างนั้นเลยทุกคน ส่วนน้ำส้มย่าก็จะไม่ใส่นะคะทุกคนจะใช้มะนาวแทน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวท้าวนารีมีร้านเดียวนะคะร้านคุณย่าพาดู <laughs> ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะคลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีนะคะ ขอไอ้นี่สักหน่อย ทำหน้าปกสักนิด บ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะ